ครับผมสวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลข ของน้องวุ้นเส้นเนาะครับเนาะน้องวุ้นเส้นนี่เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับ ฝันว่าเห็นช้างเผือกครับ สองเสือกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็น้องวุ้นเส้นนี่ เพิ่นก็ร้องเพลงม่วนเด้ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้นี่บ่าวแต้มก็ได้ฟังเสียงน้องไปแล้วครับ อุ้ยขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงน้อง ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันเนาะครับเนาะของน้องเนาะสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากน้องวุ้นเส้นนำกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากน้องวุ้นเส้นนำกันเลยครับนั่งถ่าอยู่ทางในแล้วเนาะพุ่นเนาะ เห็นอยู่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะทีมงานก็ รออยู่พุ่นครับ พอเที่ยงเมืองอุบลก็มาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม ไปติดตามนำกันเลยครับ
พาพี่พาน้องมาเอาตัวเลขเด็ดๆได้บัดนี้ น้องว่าฝันดีว่าซั่นอุ้ยฝันว่าได้ขี่ช้าง สมว่าช้างเผือกกลางป่าเนาะได้ขี่ช้างอีหลีเอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่ลูกฝันว่าจังไดลูก
ฝันว่าหนูหั้นอยู่ไสก็บ่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าอยู่ในหมู่บ้านเป็นคล้ายคล้าย ในยุคเก่าจั่งใดก็บ่รู้จ้ะ
หมู่บ้านคนโบราณ
แม่นจ้ะ
เป็นบ้านไม้ที่ว่ายกพื้นขึ้นทั้งใต้ทั้งใต้ตารางนี่บ่มีหยังจังซี่แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อ๋อ
หนูหั้นนั่งเล่นอยู่จ้ะ บัดนี้ก็มีช้างเผือกสองตัว ตัวบักใหญ่เลย เพิ่นหั้นขี่เข้ามา
โอ้
เขาก็ลงมา เขาก็บอกว่ามาขึ้นข้อยสิพาเจ้าไป หนูก็ บ่รู้ว่าสิไปไสเนาะจ้ะ หนูก็เลยขึ้นไปนำเพิ่น
ก็ขึ้นไปเลย
<laughs> จ้ะ
<laughs> ใจง่ายเนาะ
บัดนี้ ขึ้นไปนำเพิ่น เพิ่นก็พาไปลัดดงลัดป่าไปจ้ะ
อื
หนูก็คิดในใจเนาะสิพาไปไสวะเพิ่นสิพาไปฆ่าบ่
ม <laughs> โอ้ก็สิขึ้นไปปานนั้นยังย้านเขาเอาไปฆ่าอยู่ยังขึ้นไปนำเขาเจ้าโอ
บัดนี้ ก็มาฮอดวัง
้
อันนี้หนูก็บ่แน่ใจว่าเป็นวังหรือบ่เนาะจ้ะ แต่ว่าหั้นใหญ่แรงจ้ะ
อื
เป็นวังแบบใหญ่เลยส่ำเรือนสามหลังต่อกันล่ะจ้ะ
ม อืม
แต่ว่าหั้นสูง บัดนี้เพิ่นก็ให้หนูลง บัดนี้คนยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูหั้นเพิ่นก็บอกว่าให้หนูหั้นเอาเลขนี้ไปบอกให้คนทางใน จั่งสิได้เข้าไปในวัง
เอาตัวเลข
แม่นจ้ะ
ไปบอกให้คนในวังนั่นจังสิหนูจังสิได้สามารถเข้าไปในวังได้
แม่นจ้ะ เพราะว่ามันมีประตูอีกประตูหนึ่ง
อ๋อ อืม
เพิ่นก็บอกว่า นางนาง โตสิเข้าไปในหั้น โตเข้าไปบ่ได้ได โตต้องเอาเลขนี้เข้าไป เพิ่นว่า
คล้ายๆว่าเป็นรหัส
แม่นจ้ะ คล้ายๆว่าเป็นรหัส เพิ่นบอกหนูว่าหั้น 593 จ้ะ
593
แม่นจ้ะ
ตัวเลขงามเลยเนาะ 593 งวดก่อนออก 852 เลขเป็นเพี้ยนกันบ่หลายเนาะ
ค่ะ
เลขเพี้ยนบ่หลายได้ 593 ครับผมท่านผู้ชม
บัดนี้หนูหั้นก็เลยบอกเพิ่นว่า จ้าจ้า หนูสิเอาเข้าไปบอกเพิ่นเด้อจ้า บัดนี้หนูเข้าไปหนูก็ไปบอกเพิ่น เพิ่นก็เปิดประตูให้หนูเข้าไป เข้าไปในหั้นมีของกินเต็มโต๊ะเลย โต๊ะแนวนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่ายาวไปพุ้น
เต็มเบิดเลยในโต๊ะนั่น
แม่นจ้ะ เต็มเบิดเลย ก็มีคนนั่งอยู่หั้น มีฮอดผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าเขาหั้นใส่ชุดงามเด้ บัดนี้หนูก็ไปนั่งนำเพิ่นจ้ะ ก็กินนำเขา
ก็ได้กินนำเพิ่นอีก
แม่นจ้ะ บัดนี้ก็มีคนย่างลงมา หนูก็หันไปแนม ก็คือพระราชานี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็ใส่มงกุฎ มีทางหลังก็ลากพื้นลงมาเลย ผ้าทางหลังเพิ่น
ผ้าคลุมเพิ่น
แม่นจ้ะ บัดนี้หนูนั่นก็สวัสดีเพิ่นจ้ะ แล้วหนูก็บอกเพิ่นว่า หนูขอกินแหน่เด้อจ้ะ หนูหิวข้าว หนูว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังจ้ะ บัดนี้คราวหนึ่งก็มีคนแล่นทึบๆๆๆลงมาแต่บันได
เพิ่นแล่นมาเฮ็ดหยังล่ะลูก
หนูก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ แต่ว่าใส่ชุดสีดำ ใส่ชุดสูท โสร่งขายาว เพิ่นก็แล่นลงมาบักหลายเลยจ้ะ
แล่นมาหาหนูนี่บ่ หรือว่าแล่นไปหาพระราชา
แล่นลงมากินข้าวจ้ะ
อ๋อ เพิ่นแล่น พากันแล่นมากินคือกัน
แม่นจ้ะ บัดนี้หนูหั้นก็สะเดิดขึ้นมา ตอนที่เพิ่นแล่นพอดี
ตื่นพอดี เพิ่นแล่นแน่หลาย ตกใจเลยตื่น
มันดังนะจ้ะ มันเสียงเกิบเพิ่น มันใส่เกิบหนัง มันก็ดังตึบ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  หลายคน
แต่ว่าตามความเป็นจริงนี่ ถึงน้องบ่มีตัวเลขก็แปลได้เนาะ เพราะว่าช้างนี่มันก็นามเก้าอยู่แล้วเนาะ ช้าง แต่ว่าก็บ่แน่เด้ อาจจะแปลเป็น 92 ก็ได้เด้ เพราะว่าช้างสองเชือกแม่นบ่ ช้างเผือกสองเชือกเนาะ
ครับ
ที่มาฮับเอาน้องวุ้นเส้นไป ช้างเผือกนี่สองเชือกก็สิแปลเป็น 92 ได้เด้
แม่น
953 แม่นบ่ลูก สามตัวที่เพิ่นบอก
593
โอ้ 593 แล้วก็ 92 จังซี่ก็ได้เนาะ สอง
ได้ค่ะ
คือบ่แอดมินเฮา
593 บัดนี้
แม่น
คืออยู่
593 แล้วก็ 29 จังซี่เนาะ แม่บัวเนาะ
แม่น
คือได้ เพราะว่าช้างเผือกสองเชือก มักจะแปลได้อีหลีเด้ ช้างนี่นับเป็นจำนวนได้ เพราะมีหลายคนที่ฝัน มันจะนามเก้าเลย ช้างนี่นามเก้า แล้วบัดนี้มีจักเชือกจักเชือกนี่จะมาบวกใส่กันได้ จับคู่กันได้ บ่แม่นบวกนะครับผม เอา ก็สิประมาณนี้เนาะ น้องวุ้นเส้นเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าน้องฮู้จักบ่ผู้ชายที่ขี่ช้างพาน้องวุ้นเส้นไปนั่น เป็นคนลักษณะจั่งใด
เป็นคนตัวใหญ่ๆ เขาใส่ชุดคือ มีหมวกสีแดงนำ
หมวกแนวลักษณะไหนลูกเป็นหมวกแก๊ปจังซี่บ่หรือเป็นหมวกเป็นปลายแหลมๆคือคนโบราณจังซี่บ่
แม่นจ้ะ
อืม
แต่เขามีมีดพร้อม
มีมีดมีมีดหรือมีดาบ
เออ มีดาบยาวนำ
<laughs> ดาบมันเป็นแน่น่ะลูก ดาบคนโบราณเป็นดาบโอ้ เนาะ
ครับ
คล้ายๆฝันคล้ายๆว่าเกี่ยวของกับ คนโบราณเลยเนาะ
ครับคนโบราณ
เพิ่นมาบอกมากล่าวมาบอกมาให้โชคให้ลาภน้องวุ้นเส้นครับผมเอ้าท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะหรือว่าท่านใดจดเป็นก็เอาสุดเอาสมุดปากกามาจดไปเบิ่ง
บ่ทันได้เอา
ฮะเอาเขียนมาแล้วที่เอา29นำเอา29นำเพราะว่าช้างสองเสือกจังได๋พอเที่ยงนี่แปลให้เลย ถ้าช้างสองเสือกนี่ช้างนี่น้ำเก่าอยู่แล้วครับผมสองเสือกก็คือ2สิแปลให้29เลยพอเที่ยง แมน593น้องวุ้นเส้นว่า
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อตัวเลขของน้องวุ้นเส้นครับท่านผู้ชมครับ นักร้องเสียงดีครับน้องวุ้นเส้นเนาะครับเนาะเป็นตาส่งเสริมอยู่ดอกครับ นักร้องโอ้ร้องดีหลายบ่าวแต้มได้ฟังบ่เคยได้ยินเสียงน้องจักเทื่อเนาะครับมามื้อนี้ถือว่าเป็นบุญ หลายครับมื้อนี้ มาได้ยินเสียงน้องโอ้ยขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ตัวเลขของน้องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็น ช้างเผือก สองเชือกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยแปลเป็น29เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตัวเลขของน้องเองนี่593เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ593เนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันที่16สิงหาคม2568เด้อครับเด้อขอให้มีโชคใหญ่ กับน้องวุ้นเส้นครับผม มักกะจัด ขัดกะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยในเด้อครับ สวัสดีครับ